พี่วัดค่ะถามถึงวันนี้เลยค่ะ นางงามรายงานตัว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจจริงๆนะครับ ที่น้องๆเต็มที่แล้วก็ดูไลฟ์อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะมีงานอย่างอื่นต้องต้องทำในช่วงเช้า รู้สึกได้ว่าการที่เขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอ่ะเวลามันออกมาแล้วมันมีความเป็นครีเอทีฟสูงมาก แล้วก็ผมจะเอาจุดขายจุดนี้ไปพัฒนาต่อในปีหน้านะครับ ว่าเราจะทำเป็น festival อะไรดี เพราะว่าผมถือว่าเป็นการทุ่มเทของทุกคน ทุกคนน่ารักมากจริงๆ ไม่ว่าจะมาถูกมาแพงแต่ก็แรงทุกคนครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นคลิปไวรัลแบบหลายคนมากเลยมิสแกรนด์ปีนี้
อ่าตอน ตอนนี้ได้ข่าวว่าระยองมอเตอร์ไซค์นี่เป็นเป็นหมื่นแชร์
เออ
แล้วก็ขึ้นหัวเขียวหัวเหลืองหัวแดงหมดแล้ว ตอนนี้เอาไปโพสต์เป็นภาพข่าวก็ขอบคุณนะครับ
เออ
ที่เมตตาน้องๆด้วย ผมว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ต้องการการประกวดอย่างเดียว
อืม
ที่นี่ต้องการให้แสงกับทุกคน ซึ่งน้องก็สามารถเอาแสงตรงนี้เอาเครดิตตรงนี้ไปใช้ในการทำมาหากินในอนาคตได้ครับ
อืม อันนี้พี่วัดหลังจากนี้น้องๆจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็เอาเราจะอยู่กับเราจนถึงวันที่สามสิบนะฮะเราถึงจะให้ออกจากโรงแรมนะครับ อย่างวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็น orientation นะครับ ในแต่ละแผนกก็จะมาพูดคุย
อืม
ถึงเรื่องสัญญาถึงเรื่องข้อตกลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีอิงฟ้ามีชาลอตมาต้อนรับอย่างเป็นทางการข้างบน แล้วก็เย็นนี้ก็จะมีทานข้าวกับคนที่ได้โหวตสูงสุด
อืม
นะครับ ก็คือสิบคนทานข้าวกับผมแล้วก็อิงฟ้า แต่ส่วนชาลอตนี่เดี๋ยวเขาเสร็จจากงานไลฟ์นะที่รับจ้างขายของ ถ้าทันก็จะมานั่งทานข้าวด้วยครับนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะกิจกรรมเยอะแล้วก็วันต่อไปก็จะแข่งร้องเพลงนะ
แล้ว
Rising Star ที่หาหมอลำครับ
ค่ะพี่วัดค่ะแล้วเอ่อกิจกรรมระหว่างเก็บตัวมันจะมีการแบบขายของอยู่ไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบแฟนนางงามเขาก็แบบไอ้นี่มานิดนึง
ขายของ ขายของก็แฟนนางงามก็เตรียมเงินไปซื้อแล้วกันนะฮะ ไม่คือดูแกรนให้เป็นแกรนอย่าทำให้แกรนต้องเหมือนเวทีอื่นเพราะว่าการที่เป็นแกรนเรามีเงินใช้
อ่า อืม เออ
แล้วเรายืนอยู่บนลำแข้งตัวเองผมผมอยู่ถึงตรงนี้ผมอยู่ในวงการบันเทิงมายี่สิบห้าปีจนผมต้องถอยออกมา <coughs> ทุกวันนี้งานเยอะแค่ไหนผมยังต้องขายของเพราะผมยืนอยู่บนจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาไม่ต้องรอให้ใครมาให้
อืม อืม
นะครับสามารถทำได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องทำทำให้ดูเป็นแบบอย่างครับเพราะฉะนั้นการขายของถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมถ้าสมมุติไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากเปิดโอกาสให้คน การขายของคือการเพิ่มทักษะเพิ่มรายได้เพิ่มแฟนคลับครับ
พี่วัดค่ะแล้ว
และ
พูดถึงไลฟ์เมื่อคืนหน่อยได้ไหม
พอแล้วรู้แล้วจะมาถามเรื่องนี้กัน
ชี้แจงหน่อยค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะชี้แจง
ไม่ไม่ชมจังหวัดต่างๆแล้วก็สวยยังไงก็ดียังไง
น้องๆหมดแล
น้อง้แล้วพี่วัด
วหมดแล้วดีมากเลยค่ะ
วันนี้พี่วัด
สวยพูดหน่อยพูดหน่อยจะได้
เหรอ ตัวเต็งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
พี่วัด อ่ะ เอา เอานิดนึงครับพี่วัดอันนี้ถือว่าเป็น signature ของแกรนด์เลยใช่ไหมคะกับการเก็บตัวที่แบบรู้จัดเต็มอะไรอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
มันคือตอนนี้มันมาถึงคำว่ามากกว่าคำว่าประกวดนางงามเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปลี่ยนบริบทความคิดกับแกรนด์ดูแกรนด์ให้เป็นแกรนด์ทุกอย่างต้องเต็มทุกอย่างต้องเยอะ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมี signature เป็นของตัวเองทุกอย่างต้องมีความสามารถและต้องมีลูกค้าที่ยอมซื้อได้ยอมที่จะแบบอุดหนุนน้องได้ว่าเอ้ยไปเป็นพรีเซนเตอร์นะไปไลฟ์ขายของนะไปถ่ายภาพนิ่งไปรีวิวได้นี่คือจุดประสงค์ของเราเพราะฉะนั้นสวยภาพนิ่งไม่มีเงินไม่ใช่แกรนด์ครับ ถามถามรู้แล้วอยากถาม
เมื่อคืนน่ะ
เข้าเลยเข้าเรื่องเลยค่ะพี่วัดค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถามสักคำเลยว่านอนหลับไหม
พี่วัดนอนหลับไหมคะเมื่อคืนหลังจากที่ไลฟ์เสร็จค่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ก็ดูกระแสจนถึงตีสอง
ค่ะ
ก็เราก็นอนหลับไป ก็ตอนก็ตอนเสร็จแล้วมันก็จะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็หลับไปแล้วมาตื่นตอนเกือบตีสี่
ค่ะ
นะฮะจะเข้าห้องน้ำพอกลับมาถึงนอนไม่หลับมันมีเรื่องที่ค้างคาใจเยอะต้องยอมรับมาหลับอีกทีประมาณตีห้าแล้วก็ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทำงานครับก็ ก็เป็นอีกหนึ่งความยากลำบากในการทำงานต้องยอมรับครับอืม
อันนี้มันจะมีการมันจะมีผลกับการที่เราว่าเหมือนมีการได้แบบวางตัวน้องที่จะไปประกวดอะไรอย่างนี้ไหม
เอ่อคงมีผลนะครับสำหรับการไปประกวดนะฮะเพราะเราก็คงไม่ไม่อยากให้ไป
อืม
นะฮะแล้วก็คณะกรรมการก็แบบไม่พิจารณาให้ไปก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนคนไปสำหรับคนที่ register ไว้แล้วนะครับลงทะเบียนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าใครควรไป นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้น้องๆช่วยดูไว้ด้วยนะแบบอย่างที่ดีคือแบบอย่างอิงฟ้านะครับแบบอย่างชาลอตแบบอย่างบิวตี้มาลัยนะครับไฮดี้มีใครลืมมาลี
เออ
นะฮะ
มาดามเรา
นะฮะส่วนแบบอย่างของสามคนสี่คนนั้นอย่าไปเลียนแบบนะครับไม่ดีอย่าทำอันนี้ผมพูดผมเป็นคนตรงมากนะเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนนะฮะต้องชัดเจนในสิ่งที่
อันนี้จะถึงขั้นจะตัดหางปล่อยวัด
พี่วัดคะแล้วจะมีบทลงโทษอะไรเกี่ยวกับ
ตอนตอนนี้บทลงโทษจริงจังคืบหน้ากว่านี้ยังไม่มี
ค่ะ
นอกจากว่าเราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วว่าเหตุและผลมันเกิดจากอะไร ส่วนบทลงโทษถ้ามากกว่านี้ขึ้นอยู่กับ บริษัทมหาชนก็เป็นคณะกรรมการบริษัทนะครับแต่ว่าบทบัญญัติสูงสุดคือการพักงานการพักงานคือน้องที่ถูกพักจะไม่ได้ขึ้นลำลาตำแหน่งครับ
พี่ณวัฒน์น้องหลังจากนั้นน้องได้มีข้อความ message อะไรมา
มีขอโทษมีอะไรไหม
เพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมนั่งอยู่ข้างบนมาพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสามตึ้งตึ้งตึ้งสี่คน มาพร้อมๆกันเขาทำงานเป็นทีมฮะ
ข้อความคล้ายๆกันไหมครับพี่วัดคะ
คล้ายๆกันนะยังไม่ได้เปิดอ่าน
เหมือนก๊อปปี้วางอย่างนี้ป่ะคะ
ฮะ
เหมือนก๊อปปี้แล้ววางมา
ไม่ฮะก็คือทำนองเดียวกันแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีคนหนึ่งสารภาพแล้วว่า ไม่ได้ทวิต ถึงบุพการีแล้ว ยอมรับว่าทวิตรับประทานบริษัท โทรมาสารภาพเมื่อคืนนี้ตอนตีสองกับโกโก้ นะครับผมบอกแล้วไงว่าอันเนี้ยมิสแกรนด์และณวัฒน์
อ่า
อย่าเล่น
แล้ว ค่ะแล้วอย่างเรื่องที่บอกว่านินทาโกโก้อะไรพี่โกแบบโกโก้ได้อะไรยังไงไหมครับพี่วัดขา
โกโก้ไม่รู้หรอกครับโกโก้เขาเป็นคนแข็งแรงนินทาจริงครับแต่ไม่ได้ด่าทอล้อลานแบบสาดเสียเทเสีย
ค่ะ
แต่นินทาเพียงแค่ว่าแล้วโกโก้จะมายุ่งอะไรด้วยโกโก้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยมาช่วยไม่เคยมาทำนู่นทำนี่แล้วจะไปโพสต์ทำไม
โทษ
แค่นี้เรียกว่านินทาไหมผมก็ไม่รู้ก็พูดพูดถึงพูดเกี่ยวข้องแล้วกันนะฮะ
พี่ณวัฒน์คะโทษนอกจากพักงานแล้วหนักสุดนี่น่าจะเป็นอะไรคะพี่
ก็แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ มากกว่านี้ขี้เกียจทำฮะเพราะว่าให้สังคมเป็นผู้กระทำดีกว่าฮะ เพราะว่าคนดีสังคมก็ต้อนรับคนแปลกๆสังคมก็เดินหนีครับเป็นเรื่องปกติ ด้อมเดิมก็กระจายกันหมดแล้วเนี่ยฮะ นะบอกแล้วไงว่าแกรนสร้างได้ก็ต้องควบคุมได้ จริงๆเด็กถ้าจะดื้อผมไม่ว่านะครับ พอส่ง สัญญาเพิ่มเติมให้เซ็นรับผิดชอบ ควรต้องรีบเซ็น ใช่ไหมครับเพราะว่าสัญญามีแค่สี่หน้าอยากอ่านไหมเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวให้พี่เต้ยส่งให้
อยากค่ะ
มันจะได้ชัดเจนลงแค่สี่ไม่ใช่สี่หน้าครับลงแค่สี่บรรทัด
อืม
ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทไม่อนุญาตให้ทวิตข้อความรีทวิตโพสต์ข้อความที่สอดเสียดเสียดสีหรือหมิ่นเหม่ในการทำให้บริษัทนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อทำให้คนเข้าใจผิด นะครับถ้าทำอีกในวันข้างหน้าจะพิจารณาโทษ ครั้งนี้ไม่ได้คิดอะไรก็ผ่านไป
จริงๆแล้วกับน้องๆค่ะ
แต่น้องไม่เซ็น แล้วไม่เซ็นแล้วพูดจาไม่เพราะ
ซึ่งตอนแรกเขาไม่ยอมเซ็นล่าสุดเขายอมเซ็นแล้วใช่ไหม
เออมาริมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเพิ่งเซ็นคนสุดท้ายเมื่อวานนะ ใช้เวลากี่วันสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง
สอง สาม
สองพอ นะครับก็ ข้อความจะเหมือนกันคือไม่ไม่ก็คือไม่เป็นทีม
อืม
พอเริ่มแพ้แตกก็เริ่มกระจาย นะฮะจะเหลือคนสุดท้ายก็ต้องยอมมอบตัว
พี่วัดคะขออนุญาตถามในส่วนของน้องๆสามสี่คนนี้ได้มีพฤติเราได้มองเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขามามานานแค่ไหนแล้วครับพี่วัดขา
พอสมควรครับ เอ อาร์ ทุกคนส่ายหน้าตลอดเวลา นะแล้วก็ชอบทวิตแปลกๆแล้วก็ชอบพูดจาไม่เพราะกับ เอ อาร์ ซึ่ง เอ อาร์ คือตัวแทนผมนะครับเขาไม่รู้หรือเปล่าหรือเขาลืมหรือเขาไม่ฉลาดพอที่จะคิดอย่างเช่นไม่เซ็นแล้วบอกว่าไม่เซ็นหรอก เซ็นทำไมไม่เห็นต้องเซ็นเลยแล้วเชิดเชิดใส่อย่างเงี้ยมันก็คือเชิดใส่ผมนะครับเพราะว่าในจดหมายคือลายเซ็นผม มาคิดให้รอบคอบด้วยนะครับ ช่างมาเถอะครับผมไม่ค่อยอยากจะพูดวันนี้ผมเจอน้องๆรู้ไหมผมเพิ่ง story ไปเห็นน้องๆเจ็ดสิบเจ็ดคนผมหายเครียด ผมผมลืมเรื่องไร้สาระของคนบางคนไปเลย
แต่ละคนจึ้งมากค่ะไม่ยอมแก
อืม
งั้นแสดงว่าวันนี้ที่เห็นก็จะต้องแบบว่ามีวางไว้
รนจริง
มีเข้าใจ
แล้วมีในใจไว้แล้ว
ไม่ก็เริ่มว่าเฮ้ยทำไมแบบคนนี้สวยขึ้น พูดได้เลยนะ อ้าวปลายฟ้าทำไมสวยขึ้น อ่ะสวยไหมล่ะ สวย เออแล้วบางคนแบบดูเป็น beauty queen ขึ้น
อย่างเช่น
ไม่พูด
แล้วบางคนดูเป็น star อย่างเช่น
บางบางคน บางคนเป็น star อาจารย์ยอมรับ
อย่างเช่นคะ
มันหวาดเสียวไปนิดนึงต้องยอมรับว่ามีมีการแปลงร่างเยอะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมดี ช่างแต่งหน้าเก่ง นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนคนปกติ ให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ได้วันนี้เยอะมาก
นี่ขนาดเราเข้ากองวันแรกนะ
แต่ แต่จากนี้เป็นต้นไปต้องทำด้วยตัวเองแล้ว นะครับก็หวังว่าความสวยและความสามารถจะเพิ่มขึ้นทุกวัน อยากให้น้องทุกคนน่ารักนะครับ สังคมเราไม่มีอะไรหรอกครับมันอยู่กันแบบตรงไปตรงมาถ้าไม่พอใจอะไรบอกเลยถ้าทำอะไรไม่ได้รีบบอก
เออ เออ
ถ้ารู้สึกอะไรพูดมาเรายินดีจะแก้ไข
เออ เออ
พี่วัด
นะครับ
พี่วัดคะอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของพี่พี่ปีที่แล้ว อย่างตัวน้องๆเองเราจะต้องมีการแบบเลือกดูแบบดูมากขึ้นไหมครับพี่วัดครับ
ก็ คืออยากจะตอบว่าดูมากขึ้นแล้วมันจะได้คำตอบหรือเปล่าผมตอบไม่ได้
หรือมีกฎเพิ่มมาก
เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ก็ทุกคนก็จะตอบดี
อืม
มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่ปฏิบัติตาม
เออ
มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่นินทาบริษัทลับหลัง
จริง
ไม่หรอกค่ะหนูเต็มที่หนูเต็มที่หนูเต็มที่
เออ
นะครับแต่มันก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ อาจจะมีข้อเพิ่มเติมว่าต้องรักษาภาพลักษณ์องค์กร
ค่ะ
อย่างที่สุดและสามารถที่จะรับฟังการติและการเพิ่มข้อกำหนด
อืม
เพราะว่านางงามที่ไม่ยอมเซ็นบอกว่า ข้อกำหนดเพิ่มเติมตามกฎหมายแล้วต้องได้รับความยินยอมทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ก็เป็นสไตล์หัวหมอนิดนึง
อืม
ซึ่งผมก็เลยรู้สึกโอเคได้เลยครับน้องเดี๋ยวพี่จัดให้
อืม
ก็ไม่มีปัญหาครับจริงๆไม่เซ็นก็ได้นะครับก็ดี แต่ว่าเซ็นตอนสายสายมากครับ
พี่วันแล้วมันมีอ่าอ่าทางทีมอะค่ะที่ดูแลน้องก็ได้มีการเหมือนว่าโพสต์ขอโทษพี่ณวัฒน์ไปแล้ว
นั่นขอโทษหรือแก้ตัวฮะ
อุ้ย
แก้ตัวเขาไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับ เขาคือคนที่อยู่กับเขา เอฟ ซี มีการนอนบนคอนโดเตียงเดียวกันได้เหรอครับ
อุ้ย
เอฟ ซี มานั่งนับเงินหลังออฟฟิศได้เหรอครับ
วาย
เอฟ ซี มานั่งนับของนับกล่องนับเงินเกือบสองล้านวันคอนเสิร์ตแต่เพียงผู้เดียวในห้องส่วนตัวได้เหรอครับ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ กินอะไรเข้าไปสมองถึงแปลกกันถึงขนาดนี้
ว้าย
แล้วผมมั่นใจว่าทั้งแก๊ง รวมคุณพงษ์ด้วยคิดดีแล้วถึงทวิตหาผมแบบนี้
แรงมาก
ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจ เพราะฉะนั้นเป็นเด็ก ถ้าผิดพลาดรีบขอโทษและยอมทำในสิ่งที่
ค่ะ
ผู้ใหญ่ขอร้องในอนาคต
อืม
จุดที่ผมโกรธมากและบริษัทโกรธคือการไม่ยอมเซ็นเอกสาร จุดนี้คือจุดที่พังมาก จะทวิตด่าอย่างมากก็เรียกมาด่าส่วนตัว ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะมาหาผมส่วนตัวเรื่องเกิดบนโซเชียล ต้องจบบนโซเชียล
ว่าอย่างนี้จะมีผลในเรื่องของกฎหมายอะไรด้วยไหมคะ
เกิดที่ไหนจบตรงนั้น
ไม่หรอกครับไม่อยากจะไปสนใจเรื่องกฎหมายเยอะกฎแห่งกรรมมันจะตามทันเร็วกว่ามั้งฮะเคสนี้ แล้วใครจะรับไปทำงานล่ะครับ
พี่วัดพี่วัดพี่วัดเดี๋ยวนะพี่วัดคะในในส่วนของน้องๆสามสี่คนนี้จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมในการเก็บตัวของน้องการประกวดเลยไหมคะ
สำหรับผมผมไม่มีความคิดทุกอย่างผมยกให้กับลูกน้องผมเป็นคนตัดสินใจสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือโกโก้ยังคงเป็นผู้จัดการกองประกวด และบิวตี้เป็นรองผู้จัดการกองประกวดซึ่งสถานะ
ตั้งแต่วันนี้เลยไหมคะ
ยังเป็นทางการ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยไหมคะ
จะ จะไม่จะไม่ให้น้องต้องช้ำใจกับการออกงานกับคนเหล่านี้อีกแล้ว
แต่งตั้งตั้งแต่วันนี้เลยไหมคะ ตั้งแต่วันนี้เลยไหมคะ แต่งตั้ง
ตั้งตั้งแต่เมื่อสายๆแล้วผมบอกแล้วส่วนตัว
พี่ณวัฒน์มองเห็นความน่ารักอะไรของของบิวตี้บ้างคะ
ผมเป็นคนผมเป็นคนแฟร์ผมรู้ว่ามันไม่แฟร์ตั้งแต่ไหนแต่ไร
อ่า
แต่ผมก็พยายามจะฟัง แล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ขึ้นซีรีส์ก็ไม่ได้เล่นงานไหนก็ไม่ค่อยได้ไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ได้น้อยที่สุดแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆถ้าบิวตี้จะโพสต์ด่าบริษัทผมก็ยินดีนะเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่คนที่โพสต์เนี่ยได้เยอะสุดแล้ว
อืม
ในฐานะที่คุณเป็นแบบนี้คุณจะไปเทียบอิงฟ้าชาลอตเป็นไปไม่ได้
อืม
อย่าอย่าเป็นคนคิดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนทำดีต้องกลับมาได้ดีครับ
บอสคะบิวตี้จะมีโอกาสได้ส่งออกไหมคะ
อย่างนี้เออมีโอกาสได้ส่งออกไหมคะ
บิวตี้มีโอกาสได้ส่งออกไหม
ก็ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะส่งแทนคนที่จะส่งอะครับ
แรงมาก
โอกาส
ไม่
แรง
โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วัดขา
แรง
ขนลุก
โอกาสตอนนี้นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แรงมากขนลุก
ไม่ได้แรง ไม่ได้แรงเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเกิดเขาพูดจาอะไรที่บริษัท
สนับสนุนค่ะ
เกิดต้อง damage หรือมีถูกคนตำหนิเราจะเชื่อใจเขาได้ยังไงในเมื่อเราให้เขาเซ็นตั้งหลายวันก็ไม่เซ็นอ่ะ
เออ
อย่าลืมก็จุดบทสรุปมันไม่เรื่องเซ็นหรือไม่เซ็น
บิวตี้ก็สวย
บทสรุปคือ mentality ต่อมใต้สมองความคิดคิดอะไรกันอยู่ เออมันต้องคิดอย่างนี้ครับ
อ่า ตอนนี้พี่ณวัฒน์พอจะให้อภัยสามคนนั้นได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พอจะให้อภัยสามคนนั้นได้ไหมคะ
ให้อภัย
ขอยืมแม่แตงโมได้ไหมฮะให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะ
ว้าย
สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
ว้าย
จากเต็ม
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
เต็มร้อยให้สิบสองเหรอคะ
ผมเป็นคนอย่างนี้ครับเวลาที่ผมไม่ชอบใครแล้ว เวลาที่ผมเสียใจแล้วผมรู้สึกผิดหวังอ่ะแล้วผมเสียความรู้สึกอ่ะผมกลับยากมาก นานๆผมจะเกิดทีนึงนะครับทำไมผมต้องสู้กับบริษัท ไม่ว่าจะบริษัทหวยบริษัทเพชร เพราะมันเป็นความจริงสุดท้ายเขาก็ต้องถูกจับ ผมสู้หัวชนฝาถ้ามันไม่จริงทำไมผมถึงต้องช่วยคนนู้นคนนี้ทำไมผมต้องช่วยอิงฟ้าคดีพันกว่าล้าน ผมทำทุกอย่างนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังทำไมผมช่วยชมพู แต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังความผิดหวังอ่ะมันทำให้ผมอ่ะ ไม่ได้ถอยนะครับหาย มันจะหายฟึบไปเลยเหมือนกดแล้วลงหลุมไปเลย
วาย
ซึ่งผมคิดว่าสักวันหนึ่งความรู้สึกดีๆผมจะกลับมาบ้างครับแต่วันนี้บอกตรงๆพูดได้ไม่อายใครไม่มีความรู้สึกอะไรเหลือครับ
โอ้ย
แรงเกิน
พี่วัดคะสุดท้าย
สุดท้ายปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีๆค่ะพี่วัดฝากน้องๆเลยค่ะ
ให้ฝากน้องๆ
อ่ะ
ฝากเวทีเพราะว่าไฟลุกแน
เอานี้ดีก่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม คือความหวังใหม่ นะฮะส่วนความหวังเก่าเราก็มีหลายคนอยู่แล้ว
เออ
มาสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเรายังมีแสงเรายังมีอีเวนต์เรายังมีสปอนเซอร์เรายังมีพรีเซนเตอร์เรายังมีงานใหญ่ๆและวันที่หกที่จะถึงนี้
เออ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ว้ายขนลุก
เลยค่ะป้าจากคนลุกป้าจากคนลุกอีกแล้ว
ป้าจากขนลุกไม่หยุดเลยค่ะ
นี่
ป้าจากขนลุกอีกแล้ว
พูดเองยังขนลุกเลยให้ตาย
แง้มแง้มนิดนึงได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้
ตั๊กแตนตั๊กแตนมาแน่
คำนี้ขึ้นปกไปเลย
ไม่ ผมพูดคำไหนคือคำนั้นวันที่หกนี้ เราจะมีเปิด เราจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เล่น
เปิดอัลบั้มเปิดอัลบั้ม
เปิดขนาดนี้แล้ว
เปิดอัลบั้ม
เอาเป็นว่าคุณดูแล้วคุณต้องยิ้มกลับบ้านแล้วคุณต้องชอบและ มันจะไม่ปรากฏที่อื่นเพราะถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้เด็ดขาด The one and only ครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะพี่ณวัฒน์